โอ้โห ดกค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ลูกใหญ่ด้วยค่ะ ต้นเล็กๆเองนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ แต่ลูกใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม มะละกอต้นเตี้ยนะคะเนี่ย เขาเด็ดไปมั่งแล้วก็มีนะคะเนี่ย เขาสุกแล้วเขาก็เด็ดไปนะคะ เห็นไหมคะต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะข้างล่างเขาก็ใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยขี้วัวค่ะ เขาไม่ค่อยจะชอบน้ำหรอกนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม แต่ดกค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ ต้นนี้เขาเก็บไปแล้วก็มีนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่ปานจะไปปลูกมะละกอต้นเตี้ยม สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาปลูก ต้นมะละกอนะคะ แม่ปานจะปลูกมะละกอพันธุ์เตี้ยนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะขุดหลุมนะคะดินนี้ก็ดินร่วนปนทรายนะคะ แม่ปานจะปลูกแล้วแม่ปานก็จะเอาขี้วัวผสมกับดินด้วยนะคะ แล้วแม่ปานก็จะโรยปูนขาวไดโนไม้นะคะเดี๋ยวแม่ปานจะขุดหลุมก่อนค่ะ เราต้องขุดหลุมให้กว้างๆนะคะ ปลูกลงดินเลยนะคะ แม่ปานก็จะเท ผสม ขี้วัวกับดิน ก่อนนะคะ พอเราขุดได้ประมาณนี้แล้วเราก็ เอาปูนขาวไดโนไมต์โรยประมาณ1ช้อนนะคะแม่ปานจะใช้มือเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โรยเลย แล้วเราก็ดินกลบนะคะ ที่เราผสมกับขี้วัวนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ปานก็จะเอามะละกอลงเลยนะคะ เราไม่ให้เขาตรงมากนะคะ ทำเอียงๆประมาณ 3-4 องศานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ดินกลบเลยนะคะ ดินที่เราผสมกับขี้วัวนี้แหละค่ะ เอาลงเลย แล้วเราก็จะได้มะละกอต้นเตี้ยนะคะ แล้วเราก็ ฟางข้าวปกคลุมเลย จะมีเศษใบไม้ก็ได้นะคะ แต่แม่ปานเอาฟางข้าวคลุมวันนี้ ปกคลุมเลย ทำแม่หน้าดินเขาแห้ง ถ้าดินเขา ชุ่มชื้น เราก็ได้เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ก็ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ เขาจะออกลูก ติดผลให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมารดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็รดน้ำเข้าเลยนะคะ รดรอบๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้มะละกอต้นเตี้ยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ คนผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ